การเคลื่อให้มันย่อยใหม่ชีึ้นอีกแหละปัาซองขีดที่ผ่านมาน้องเพิ่นจะึ้นอันนี้ขีดที่สามน้องเพิ่นจะได้ขึ้นคือเก่าทุกคนย่างบ่ยอมยังบ่ยอมไลยบ่ต้นนี่ไล่บ่บลายแต่ว่าน้องเพิ่นจะได้คืนต่อนึงบ่เสร็ต่อนึ่งเสร็จบลายขึ้นว่าห้าสิได้เมื่อบาดสิได้เมื่อเฮือนบ่แมนทุกคนน้องอเบอยว่า ทางมันใกล้รถขี่เพิ่นกะโซขาดเนาะเพิ่นนมามันใกล้แล้วกะกระเทือนฮอดนี่แลลวกะแวค่คายเลยเพื่นวเบาลาคลิดว่าเพิ่นยังสีเมื่อบ้านเนาะแต่ว่าบอแมนกะเฮากะเลยสีใดไปค้ายกี่ซี่นะเพิ่นต่อสีไดไปเบิ้งนะเพิ่นว่ามือนี่ที่เข้าเข่าป่าเพิ่นสีไหลา,ลายไปได้ทุกคนเดี๋ยวเราไปติดตามเลากันเลยทุกคน สบายดีพอๆแม่ๆพีพีน้องๆเอฟซีทุกทุก,ทกทานบาวาซีหับส้มอยู่นอกประเทศหรือในประเทศแล้วก็ตามเนาะยินดีตอนรับทุกท่านเขา้าซูซองบาวลาหน่อยนะทุกคนหลังจากที่คลิปที่หนึ่งคลิปที่สองเนาะที่เฮาได้เข้ามาในปลาแต่ว่าเฮาบอกถ้าได้ออกน,ะนะาะงก็คือสีน้องเพื่อนว่าให้หาต่อซ้าน้อยนึงเน,ะนะาะเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มสีคำแล้วกับพอดีเขาออกไปกับพอดีคำนะทุกคนเนาะ พี่มือนองเิ่นขึนไปเมื่อกี้เนะาะายอันนี้เขาจังเอินว่าจีซี่โอ้เต็มกำม,มือหยอดสุดหยอดสุดหยอดสุดหยอด,ด,อดของสุดหยอดครึ่งโลแล้วมั้งเนี่ย ได้ได้ละครึ่งโลกะที่ว่าครึ่งโลเดีได้พี่น้องหลังจากพี่นอ้องขึ้นไปต้นใหญ่ต้นนี้เนาะลงมาเท่านี้ขึ้นว่านาจะครึ่งโลแล้วเนาะถ้าครึ่งโลกะตีไปเศร้าพันกีดหรือว่าสองหมื่นกีดเนาะทุกคนโอ้ยห่างพุ่งลงมาแต่ลายลายมกินขี้ซี่บักใหญ่บ่เคยเห็นขี้ซี่ใหญ่ซ้ำนี่ใหญ่กว่านี้ก็มีอีกหรอทำดีแข็ง แซมบี้แข้งก็มีก็เคยเห็นแล้วว่ามันเป็นสอแบบนี้แหละเป็นสอบโลหนึงเลยอันเดียวมันเป็นสอแบบนี้ซัมบี้แข้งกว่ากว่าบี้แข้งก็มีบ่ป๊ะคนมองคนนี้ลีลาลำยุ่ซุ่มยิงก้อนหินจนแตกก้อนหินแตกโอ้ก้อนหินที่ยิงขี้ซี่เนาะ แตกเป็นว uh ่าคันโตคันว่าีิซี่ที่โต้มันใหญ่หรือว่าต้นได้ที่มันใหญ่ๆสูงๆซามิแข่งป้อีิซี่ซามิแข่งกว่าหันอีกกว่าบี้แข่งอีกทุกคน ป๊าดคีซี่ซัมปากด่างนี่ซัมสัมหัวเลยได้ค่ะสัปากด่างน้องชื่ออยู่ในสัำหัวซัมหัวข้นเลยเลยหัวมันป๊าเธอทำเงาลงค่ะมันจะซองวากรตายทั้งเงาคีซี่ซัมหัวเนาะหรือว่าซัมค้าแต่ว่าทางเงาหันเป็นว่าน้องเพื่อนว่าที่มันหยอดลงมาหรือว่ามันหย่อยลงมาเนาะโอ้ถือว่าคทนได้ต้นนั้นใน กว่าบ <io> uh, oh, ี้แข่งมันบอดมันบอดเป็นช่องโล่น้องมันบ่อะไรช่องโล่ว่าแต่อันเดียวไงน้องเพื่อนวะเอาห่อทรายหนิก่อทรายหนิอือน้อง ป่อปลาในลงป่าด้วยทุกคนเด้อเป็นว่าไกลๆดนเพื่อนเฮ้าคุหน่อยทามาโอ้เสษแกวไล,ลายไปหน่อยมีแต่แก่ใช้อะไรกี่ซีอยูุ่ยังหอดบอเ,เ,เห็นไม้ไว้แล้ว โอ้แสดง,ง,งว่าน้องเพื่อนในวางแผนมาเรียบร้อย,ยแล้วนะทุกคนทีน้องเพื่อนมาในมื่อนี้เนาะเพื่อน,นวางแผนมาเรียบร้อยแล้วว่าสิมาเอาสีสีป๊าตัวแก้วนี่ตัวแก้วพี่น้องะอดว่าเกือบนะคันเหยียบตู้ที่มันตั้งอยู่นี่อาจจะบ่อเรือเด้อพี่น้องเด้อกะระวังระว่งอะเด้นอ,ดน,อน้องเด้อเกือบอีกยังนะ เกือบบุดรือว่าเกือบโบกนะปฟาดเหยียบทั้งแต่แข้งแม็นขาดเนาะเกือบบุดเหยียบแก้วเนาะตามน้ำตามหวยพี่น้องครับเอาก็ได้เดินทางต่อ ถ้าเ้าเหยียบปกตินี่ถ้าเ้าเหยียบแบบธรรมดาเนี่ก็คือว่าบวคฮัตเนาะแต่ถ้าเ้าเหยียบนะครับพลาดหันบวชเลื้อนอ,อ๋อเป็นงางไว้ไว้เ่านัดนั่งหัดหันรรมาดินงหัดเสียงเผืนหลังจากที่เราเดินทางมาหอดต,ตนนีน้องเผืนกระแนมเห็นนี่ทุกคน,น,กกนอยู่ใส่ย,ยู่เทิงผู้ จะบอกนะว่าขึ้นบอกนโอ้เป็ดบาน้องปิดขึ้นบ่ให้ขึ้นนะเด้อบาทนี้เด้อมีบันขึนใส่เลยมีกบไม่อยู่ใส่ขึ้นกบมันเองเราจะได้มันบลายมันใหญ่มันใหญ่น้องมันใหญ่อันตรายอันตรายลุกนะบ่ฮันดีกินบ่ ม่ทมตกเป็นปลาควะ่ะให้ดิน่ะใ่้ดิาืมลีมเน,ะน,นเาะ <c oughs> ลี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 บวแล้วใไม้บัเบงเจ้าดิเบิร์นดาวนต้นนี่ แมนมาหายกันได้โอ้โหบริเวณรอบๆบ,บรรยากาศเริ่มสีมืดได้พี่น้องเริ่มสีมืดแล้วด้วยตอนนี้สีขาวหามงแล้วเนาะนี่จะพิชภภาพแล้วเนาะ,ะไปต่อปะไ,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 ไปต่อพี่น้อง เห็นอีกแล้วต้นนี้ปะต้นลุมอยู่ลุมก็มีนะทุกคนน้องเป็นเห็นอันนี้เพะที่ต้นน้องที่เห็นที่ต้นน้องเห็นน่ะโอ้ห้องเป็นเห็นต้นนี้แล้วทุกคนลุ้งแหล่เสียงตกเสียงตกดังปลุกแล้วเาสีมาเก็บคนงานหรือว่ามาเก็บงานนะทุกคนเก็บน้องเป็นปื๊ด นี่เอ้ยสุดยอดสุดยอดนี่อันหนึ่นงลงมาอีกแหละไม่บ่ยิ่งใส่นอกบานนี่โอ้นี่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 นเห็นเห็นเหนี่นี่ทุกคน,นอเคอาไปให้น้องอาเบอร์ไป tôi phái hàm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  phái นาจะได้ลงไปฝุ่นเนาะน้องเป็นว่าทั้งลุมนาจะทั้งลุมนี่คลอดกอียงนะคกอีกยงนะไกเอีงนามป้พี่น้องซีซีอยู่ทึงหัวญ่แต่ว่ามันสูงเนาะโ่ดบอยอยากให้น้องขึ้นเพราะว่ามันโดยที่อากาศมันฝนตกเนาะมันอาจจะมืน่ แต่ว่าตนน้นนั้นน้องเพื้นว่าเพื้นเคยขึ้นมาแล้วเนาะตน้นที่เนมพินต้นใหญ่ๆน่ะต้นนั้นเนาะทุกคนน้องเพื้นขึ้นแล้วออกอีกมันงอกออกมาใหม่อีกเลยน,นี่นี่แหละไปยันใดขึ้นก็พอๆขึ้นใสอกไม่น้อยนะจ๊ะปรงางสามสี่อันพื้เนาะไปผ่ามากก็ยังเห็นนองเพื้น ถากไม้เมี่ยนหรือว่าเป็นสัญลักษณ์อย่างของน้องเ,เพื้นนี่แหละอเอากระเบื้องหูอันนี้เฮ็ดเพื่อนย่างนี่ยขีซี่เนี่ยถากเอาขี้ซี่เรื่องถากออกขี้ซี่ให้มันงอกใหม่หรือว่าให้มันยยอยใหม่เนี่ทุกคนเออเป็นที่คลองน้องเพื้นเนาะที่เพื้นถากอันนี้เอาแล้วเมื่อกี้อันนี้ก็คือให้มันยยอยใหม่จิขึ้นอีกแหละ ป๊าสองคลิปที่ผ่านมาน้องเพิ่นก็ขึ้นอันนี้คลิปที่สามน้องเพิ่นก็ได้ขึ้นคือเก่าทุกคนยังบ่ยอมยังบ่ยอมไลยบ่ต้่นหนีไล่บอยบ่ยไลยแต่ว่าน้องเพิ่นก็ได้ขึ้นเนาะตัวหนึ่งบะเถิงตัวหนึ่งเถิงตัวหนึ่งบะถึงเพิ่นกระน้องเพิ่นก็เลย้คืนเนาะนี่ครับทุกคนความลำบาก มันบอเคยอ่อนขอเงอมือไหพไผคีซ uh. ี่ว่นไงเปิ่นผมในมือเพื่อนผมลายอยู่เด้อต้นนอย่ก็ไ้สะพ่อนอนเพือจังคืนเนาะแต่บาลานี่คืนบ่ไไหนด้วยทุกคนตุ่นสามีด้วยไงโพดสำหรับบาลาเด้วยถทมพนตกพ้อมือกับมือยยอมยยอม อ๋อพื้นไปเรื่อยๆพื้นไปบ่วหินแหละนี่ลายบ่โอ้น้องถึงมันหน่อยเท่าใ้ตองบ่อื้นสูงโผล่พี่น้องกองแนมบัวหินเลยพาพื้นลงมาก่อนจะเข้า น้องเพิ่ดลงมาเลยทุกคนไล่ๆบ่ขึ้นไปเมื่อกี้ไลยอยู่อยู่ในอันนั้นบ่อยู่ในด่งตักบ่เอาใส่ถุงแล้วน้องเพิ่เอาใส่ถุงโอ้ไลยเลยทุกคนน่าจะเกือบโลเนาะน่าจะเกือบโลเลยทุกคนน้องเพิ่ดห้าอยู่ห้ากินบ่ได้อยู่บ่ได้เศร้าห้าคาห้าคายมาทุกคน ชีวิตเผืนสู้ซู่ลำบากระบนเนาะพ่อแม่กะโบมี่มี่กะบริยูน้ำพอน้ำแม่มก็คือคล้องนี่เพิ่นเก็บไปมดบ่คล้อ,องเผืนนี้พ่อแม่ผืนเก็บไปมดเด้อไอ้เนี่ดังตักดังตักลงมาแล้วกระถ่บยปลาลาย,ายนาะเพอพ่อว่าผืน เก็บใส่กระเป๋าเพันเรียบร้อยแลยนะ้วเนาะเมื่อ,เอเกีอ้เมื่อยบ่บ,บ,บ,บ่ได้เมื่อยเด้อยพันหนักพันบ่ได้เมื่อยขึ้นไปสองตอนสามตนบ่ได้เมื่อยนนะ่าพันมากว่าเตาสูงสูงเท่าสี่เมื่อแล้วบ่าบอลฮานี่ มดแล้วสุดในนี้ลงไปในพิเศษแล้วไซเซอยู่ไซเซยังไงเซบ้านห้างซอว่าเซ่นี่ได้เซ่ของการโอ้เซลงไปคงจะแมนเซเนาะทั้งนั้นเป็นเซเนาะทุกคนบ้านนี่อยู่ทั้งนี่พอบ้านน่าจะอยู่ทั้งนี้เด้อเวลาลงทีประมาณลงทีลงแดนเลยครับ เปียกหมดเลยเนะาะทั้งทรงทั้งเสือพีนอ่น้องน้องกรเบือเปียกเบิร์ดเสือกระคาดอุ้ยเพี่แนมเห็นโต๊นี่ไซน่นะแทนเดททุกคนลงมาเลย นก็ยังเหมอนเดมเมนเอาน้อยก็ยาเมนเอาสีวิตนองลำบากทุกคนขนาดบาลาได้มาเห็นสังสีก่ะสงสานหอมึกสงสานนองเนาะแล้วสีวิตนองเพื่อสีได้มาหอดจุดหนึ่ง โบแมนง่ายๆทุกคนเพราะว่าน้องได้ใส่ชีวิตในป่าเป็นเวลาฮึ่งเนาะจนกว่าที่เขาสีไปซอยเนาะการฮึ่งเติบเลยตอนที่เขาไปซอยลำบากลำบากเห็นแล้วก็ลำบากน,กน,ากนะแต่ว่าทุกมือนี้น้องสู้ชีวิตเนาะพอสียื่นใดกะหาอยู่หากินไปเศร้านี่เป็นแกงเฮ็ดปวกให้กินก็คือย่างเฮ็ดไปยัเงเฮ็ดตั้งแต่ sau sau nó vẫn nó vẫn nhiệt thấy sau sau ta đi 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 đâu em hít bớt chú say cả này tuần thì vào này nó xuống nó tuần xuống nó hao vào เพราะว่าใบยางให้น่องเพิ่นนคืนมันมันคำแล้วก็พุนกระตกมันเมืนนุ่งไล่ไล่พี่น้องหินบอ้น้องเป็นหิน ก็คืออันนี้นี่มันตกเองบ่อกเขายิ่งแล้วมันก็ตกมามาแถวนี้มันใกล้เขาแนบหบ่เห็นโอ้ที่ที่มันตกนี่มันบ่ได้ตกเองก็คือมันพอสามารถตกเองได้เองกตใหญ่ซตัวใหญ่สีฮอตอยู่บ่ใหม่สีทึ้งอยู่บ่ดิ

แนวขึ้นตามลำมันต้วยผ่ะข็ขึ้นตามลำแนมขึ้นตามลนแนมขึ้นตามลังน่องเพป็นว่าให้แนมขึ้นทังครึ่งเนาะแล่สีเห็นว้าแมนความน้นอ,นองเพ่อนว่าทุกคน คันแมนมันบปมืดคันกล่องแนมเห็นสิ่ถ่ายทุกคนเบิ่งแต่ว่ากล่องแนมบอเห็นเด้อทุกคนเด้อถ่ายขึ้นไปทึ่งฟ้าแล้วมันมืดอ๋อมันแนมบอเห็นถ่าทุกคนแนมเห็นนี่ป๊าฮี่ซี่พี่น้องมันจะไหนยิงเสร็จราคาคือพอคือว่ามักทุนนี่มาน้ำยูแต่ว่าโปรยังยิ่งขนาดนั้นมักทุนนี่สียิ่งว่าฮาดึงมันเต็มอันนั้นเอาได้มีดีกันหน่อยเดียวมันก็สุด จะดึงแห้งๆมันุก็เพืนยิ่งมพนวันยิ่งมากกับทุนบรทนาบางเถอเพือนวาเพื้นจิ่งเอ้าวสายยันมันดีต้าพื้นืนน่ะมมอข่อมอนมีใช่ไหมข่อมมีบาอยานนี่กันด้มีได้เนาะ กินแต่มากเดียวอ่าดึกเอามาหารไปกินมากเดียวออโอ้มีแดดขนาดจะเอาซีซีอยู่อ่าเพื่อน้องเพื่อนหมาบามัดมันแดดคือกลับมาเอาต้นนี้เนาะพุ่อนหมเพื่อนหมาไมา้ตาไว้วิธีเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เฮึงแล้วเนาะแต่ว่ามาเมื่อกีอ้ก,ก่ะฝนตกนอยู่ป้ายก็มี่สามสีอัน

เริ่มมืแล้วทุกคนน่าจะหาโมงเวลาหาโมง้วตอนนี้หาโมงแรงเนาะตุ๊กบอ่ ตอนนี้กะผลงานของน้องอเบยโอ้ยเริ่มนะโอ้นักอยู่ได้ผ่านะนะพะนักอน่ตะฮักผ่าออกกสิโล,ลหรือใดนาสิโลหนึ่งละมั้งนี่ทุกคนนอ้องเพคนได้ที่มือน,อนอ้องเพคนตกปะนี่ลงมาเลยลงมาแล้วทุกคนขาวๆนะ วนมัยังหัวบ่หนีิเมื่อกี้ไหนป้ายนี่อยู่ใสโอ้อันนี้บ่นี่นี่นี่ทุกคนนี่นี่นี่เพนแอมเห็นอันนี้คือกีซีเลยทุกคนอันนี้บ่เพนแอมเห็นนะ Hiền tục luôn Phải không? Làm điều Cơ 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 ừ. Hùa cọ nam Nam cọ hùa nam cọ hùa ừ. Ồ là cọ, nam có có là hùa đấy cọ nam Nam ăn dù cầu đi ừ. Giọt đấy ta cọ, nam, nam cọ hùa cũng ừ, nó เริ่มสีบอห็นหุงแน่น้องเพื่อนมาเริ่มสีคานตัมตัมเนื้อบอกมาบานตัมมื่อไหร่บอกมาหนาตัมมื่อไหร่เนาะเหมือนกันกับขั้นตาบอดอืมเริ่มมืดแล้วกรับเริ่มแน่บบอห็นเนาะสีออกแล้วบ่เนี่ยออกแล้วเออน้องเพื่นเสื้ผ้าออกแล้วทุกคนเพราะว่ามันมืดเดือดมืดแล้วเนาะระยะในการเดินทางกับประมาณหนึ่งกิโลไปน้ำลังพอไปได้ เป็นอะไรคนเดียวเขอเเพเมื่อแล้วคนเดียวพ่เเพ้เมื่อโอ้ไปนำลังคอยไปได้น้องเพิ่นว่าคันเพิ่นมากคนเดียวนี่เพิ่นย่งบัท่นได้ขึ้นว่าสีเมื่อแต่ว่ามีเบาลาหน่อยมาน้าก็เลยเพิ่นว่าสีผ้าเมื่อไว้ไจ้าปดียววายก็บุบัโคอยมันเซียนแล้วก็ปายตาทรครับอองแค่นี้ค่ะ บ่อใสเราโทรศรพท์เนื่องกลางคืนฮะมันเทยากับแบดดับกับนี่ยางออกไปเลยอืมกลคือเจ็ดแปดโมงนี่ยางออกไปเลยแบบบ่ต้องบ่มีโทรัพา์บ่มีไฟไซโอ้หนองุดเคือยแล้วเพิ่หนองุดแบบเพิ่นเคยป้ายล้กันทำน้าได้ไการทำยางมืดๆนห่านบันบ่เคยไปก็ เราสำนานได้ว่ะในชายคุ่มในชายมันเป็นป่าเป็นอะไรผู้บ่เคยไปลองเบิ่งโดดสะโดดสายแห่งก็แล้วเลยโอ้มาห้องใส่ยางนะฮันจะคึบนยางเนะฮันจะคึบเอ้าน้องเพื่อว่าน้องเพื่อชควยยางแบบมืดๆไปในชายก็ได้สำหรับตัวเราคเดียวมันก็ได้ยากแต่คือคำกับเมื่อคำจังเมื่อก็ได้มืดจังเมื่อก็ได้ จะเองหาแบนกันแล้วสิบุพาย,ายุกแล้วนะปลาเรานี่ยันจะเอาปูวิตกันโอ้ไป็ตาหยาดใช่ไหมพี่นอ้องหลังจากที่ฟังน้องพันว่าหยาดเขาออกบอูวิตจากปลาเรานี่น้องพันวิชิพาออกไว้นะบปลากระเรียนหยานเลยทุกคนเอากระสีพักกันออกเนาะหลังจากที่เราเก็บขี้ซี่ในต้นนัานแล้วเนาะเพันกระได้มาลางมือได้มาลางไม้ลางมือ ล้งางปลาล้างเมเีดเพื่อนเนะาะเดี๋ยวเอาเมื่อหอดบานเนาะเขาสีไปเบิ่งพ้นงานว่าได้หน่อย,ลยไล่ปรนใดนะทุกคนเขาสีเมื่อหาาใหนะ้ทุกคนเบิ่งแล้วก็ไปสรุปการเข่าปลาในเทนี้เนาะเป็นอย่างไรจังไยเนาะทุกคนน้องเป็นกงคือสีหิวทุกคนถูกกินมาเลยอยากส้มก็ได้ย,ยินของอยากสม้มเนาะอ๋อแต่ก็ได้หิวเข่า เราเวลาอยากอยากกินสมแบกเมื่อเล ừ, ิกป่ะเนี่เปิดหนึ่งวันเสียเอามาปลูกก็คือล้วตัดเอางามมาปลูกต่อเอาอะไรวะต้นนึงต่อเอาอะไรเลยทุกคนต้นนี้เด้อต่อ,อได้นี่ต่อในหอดแล้วเนาะอืมอืมมันจะกินสบายกินสบายเลยเวลาหิวเนาะ <ừ. S 1> เวลาอยากกินสมกินสมก็ได้ปะ ม,นะม,มากสม้มอืมากสม้มเลยทุกคนแต่ว่าทามันซุกนี่คือหวานตอนมันดิบนี่สม้มแปลกนะทุกคนมากันหลังจากที่ห้าออกมาจากฝ่าเนาะทุกคนเบาลาขึ้นว่าเ้าสิไดเมื่อบาดสิไดเมื่อเฮื่อนบบแมนทุกคนน่องอเบยว่าทางมันใกล้รถทีเพิ่นกะโซคาดเนาะเพิ่นว่ามันใกล้แลวกะ กระเทือนหอดนี่แหละกะแวกคายเลยเพื่อนว่ะเบาลาคึดว่าเพื่อนยังสีเมื่อบ้านะแต่ว่าบอแมนกะเข้าก็เลยสีได้ไปคายสี่ซี่น้ำเพื่อนต่อสีใได้ไปเบิงนํ้ำเพื่อนว่ามือนี่ที่เข้าเข่าป่าเพื่อนสีใได้าลไปได้ทุกคนเดี๋ยวเราไปติดตามแลากันเลยทุกคนเแล้วทุกคนสําหรับตอนนี้เขากะเดินทางมาหอดหันขาแล้วเนาะแม่ขาเลนกะแวสถือเลยเขาสีมื่อบึงว่ะได้ไล้ไปได้ได้ไลยไปได้กันไปขาะนหน่โอ้ได้โลนึง ไโลหนึ่งเด้อพี่น้องโลหนึ่งเท่าไรโลหนึ่งสิบขีดละโลละเท่าไรก็โลละสี่สิบฮัมโบแมนโลละสิบขีดวะโลละสิบขีดหยอดหยอดหยอกพี่น้องขาพี่น้องโลสี่สิบสี่ยางได้สรุปแล้วเด้อพี่น้องที่ห้าเข่าป่าเมื่อกี้เนาะคิดว่าไปหาเห็ดเนาะแต่ว่าบัมโแมนเผื่อพาไปหาคิซี่เนาะกว่า สีนนำเงินมาสื่อเครื่องสื่อของใส่ในยามจำเป็นของเพิร์นน้อทุกคนมืโอนี้สรุปแล้วก็คือเพิร์นไดคีซี่เป็นไปหาคีซี่หล้วก็มาขายเนาะไดรโลนึงก็เป็นเงินแก่สี่หมื่นกีนน้อทุกคนเนาะเอาล่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บอมีอย่างไรนะก็ถือว่าเป็นเวลาที่มาพักวันเนาะก่อนสี่จบคลิปเนาะบาลาข้อฝากให้พี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บาลาหละกการน้องอับเยเห็ดลิปต่อๆไปนะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวลาขาก็กล่าวเข้ามาสบ,บายดีทำมาดี